ก็สวัสดีครับก็ขอสวัสดีพี่ๆเพื่อนๆน้องๆทุกท่านนะครับ ในคลิปนี้ผมก็จะมาพูดถึงเหรียญชนิดราคา ยี่สิบห้า สตางค์แบบสีทองเหลืองแบบพระเสเล็ก ซึ่งเป็นเหรียญแบบปกติ เป็นเหรียญแบบหมุนเวียนในสมัยรัชกาลที่เก้า ที่มีราคาสูงถึงเหรียญละ สี่พัน บาทเลยนะครับ สูงสุดนะครับ เพราะว่าผมเชื่อว่า พี่ๆเพื่อนๆน้องๆหลายคนหลายท่านอาจจะยังไม่รู้เลยนะครับว่า เหรียญชนิดราคา ยี่สิบห้า สตางค์แบบพระเสเล็ก ในสมัยรัชกาลที่เก้าแบบหมุนเวียน แบบที่เป็นเหรียญแบบปกตินั้น มีเหรียญที่มีราคาแพงอยู่นะครับไม่ต้องแปลกเลยนะครับ ส่วนจะเป็นแบบไหนอย่างไรก็ขอให้ชมคลิปให้จบคลิปด้วยนะครับ จะได้มีความรู้ที่ถูกต้องนะครับเผื่อเพื่อนๆอาจจะมีอยู่นะครับ จะได้รู้ว่าเป็นเหรียญที่มีราคาแพงนะครับ ภาพแรกที่ผมได้ขึ้นให้ชมอยู่ณตอนนี้ทางหน้าจอนะครับ ก็คือทางด้านหน้าของเหรียญชนิดราคา ยี่สิบห้า สตางค์แบบพระเศียรเล็กแบบสีทองเหลืองนะครับเป็นเหรียญกระสาบหมุนเวียนนะครับ ผลิตออกมาหมุนเวียนนะครับเป็นเหรียญกระสาบแบบหมุนเวียนในสมัยรัชกาลที่เก้านะครับที่มีราคาแพงสูงสุดถึงเหรียญละ สี่พัน บาทเลยนะครับซึ่งเป็นเหรียญที่นักสะสมนิยมนะครับ แต่ว่าถ้าดูทางด้านหน้าของเหรียญอย่างเดียวนั้นก็คงจะไม่รู้จุดสังเกตนะครับผมบอกไว้เลยว่าดูแค่ปีพศที่ผลิตพอนะครับ ส่วนจะเป็นปีพศในนั้นเดี๋ยวผมก็จะได้ขึ้นภาพทั้งทางด้านหน้าของเหรียญและก็ทางด้านหลังของเหรียญให้ชมเลยนะครับ ก็เป็นปีพศสองพันห้าร้อยสี่สิบสองนั่นเองนะครับ ปีพศสองพันห้าร้อยสี่สิบสองนี้ เป็นเหรียญกระสาบในสมัยรัชกาลที่เก้าที่ผลิตออกมาหมุนเวียน จับจ่ายใช้สอยในชีวิตประจำวันเลยนะครับ แต่ว่าเพื่อนๆหลายคนหลายท่านอาจจะยังไม่รู้นะครับผมก็เลยมาทำคลิปให้ความรู้นะครับ ก็ถ้าเพื่อนๆมีเหรียญชนิดราคา ยี่สิบห้า สตางค์แบบพระเสเล็ก แบบสีทองเหลืองอยู่เยอะนะครับหลายคนหลายท่านอาจจะมีเป็นกระปุกเลยนะครับแต่ว่าไม่รู้ว่ามีปีพศที่มีราคาแพงนะครับก็เลยไม่ได้สังเกตนะครับ ก็ลองพลิกดูทางด้านหลังของเหรียญดูนะครับ เผื่อว่าเป็นปีพศสองพันห้าร้อยสี่สิบสองนั้น จะได้รู้ว่าเป็นเหรียญที่มีราคาแพงนะครับถ้าสภาพงดงามสวยๆเล่นกันถึงเหรียญละ สี่พัน บาทเลยนะครับณปัจจุบันนี้นะครับแต่ถ้าสภาพหย่อนสวยอาจจะเหลือ หนึ่งพันห้าร้อย สองพัน สามพัน ก็แล้วแต่สภาพความสวยของเหรียญนะครับ และก็ผู้ซื้อและผู้ขายนั้นจะคุยกันตกลงกันณเวลานั้นๆนะครับ แต่ถ้าสภาพสวยๆงดงามใหม่วิ่งนั้นเหรียญละ สี่พัน บาทนะครับ ที่เล่นหากันณปัจจุบันนี้นะครับ หากว่าเพื่อนๆมีเหรียญรุ่นนี้อยู่เยอะก็ลองคลิกดูทางด้านหลังของเหรียญแล้วก็สังเกตที่ปีพศหน่อยนะครับ